สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่ สิบ นี้นะคะ เราอยู่ในบทที่ สี่ เรื่องสิงสยองสำรองอิ่มค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ Cloud and Com เรามาทำใบกิจกรรมกันเพื่อจะดูว่าลักษณะการใช้งานเนี่ยควรจะอยู่บนคลาวด์หรือว่าควรจะอยู่บนคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนหลายคนก็ส่งงานให้กับครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งนะ นักเรียนรีบทำแล้วก็ส่งได้ที่ ไลน์ Official เดิมเลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ เปิดไปที่หน้า สามสิบสอง นะคะ วันนี้เราจะมาทำใบกิจกรรมที่ สี่จุดสอง กัน สำรองไว้ก่อนค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ และตอบว่าจะสำรองข้อมูลเหล่านั้นได้อย่างไรนะคะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนร่วมกันทำงานกลุ่มโดยวาดภาพบนกระดาษ อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะ ข้อมูลที่เราจะต้องสำรองก็คือภาพภาพวาดที่อยู่บนกระดาษ ใช่ไหมคะ วิธีการสำรองก็คือนำภาพไปถ่ายเอกสารสี หรือใช้เครื่องสแกนเก็บภาพไว้นะคะ หรือว่าจะใช้กล้องเนี่ยบันทึกภาพไว้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่าง งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อที่หนึ่งที่เราจะทำกันเลย อ่ะ เปิดมาหน้าที่ สามสิบสาม นะ ฮะ นักเรียนทำรายงานด้วยโปรแกรมประมวลผลคำนะคะ ก็คือโปรแกรม Microsoft Word นั่นเองนะ ข้อมูลที่เราจะต้องสำรองคืออะไรคะ เขาบอกว่านักเรียนทำรายงาน เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราจะต้องสำรองก็คือ รายงานนั่นเองค่ะ อ่ะ นักเรียนหยิบปากกามาเขียนลงไปเลยนะคะ วิธีสำรองข้อมูลนะคะ บันทึกข้อมูลด้วยอุปกรณ์สำรองข้อมูล เช่นอะไรบ้าง อ่ะ นักเรียนหยิบปากกามาเขียนลงไปนะ อันที่หนึ่งก็คือแฟลชไดรฟ์ค่ะ อ่า เราสามารถสำรองโดยใช้แฟลชไดรฟ์ก็ได้นะคะ แผ่น ซี ดี หรือว่าแผ่น ดี วี ดี ยังใช้ได้อยู่นะคะ ต่อไปฮาร์ดดิสก์ค่ะ อาจจะเป็นฮาร์ดดิสก์พกพาเนาะ เราเก็บไว้ในเครื่องแล้ว จริงๆ เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเนี่ยจะมีฮาร์ดดิสก์อยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถซื้อฮาร์ดดิสก์เพิ่มเติมได้เป็นอุปกรณ์สำรองข้อมูลได้ เก็บได้เยอะกว่าแฟลชไดรฟ์นั่นเองนะคะ หรือจะเก็บใน Memory Card ก็ได้นะคะ มีอีกหลายช่องทางเลยที่เราสามารถสำรองข้อมูลไว้ได้นะคะ ครูไม่ได้เขียนอย่างเดียว แต่ให้นักเรียนได้เห็นภาพด้วยว่าแต่ละอุปกรณ์สำรองข้อมูลเนี่ยเป็นยังไง จริงๆมีอีกหลายอันเลยนะอ่าแต่ครูยกตัวอย่างให้เท่านี้นะคะ อีกอันนึงนะคะ ไม่ใช่อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ แต่เป็นระบบคลาวด์นั่นเองนะ ระบบคลาวด์ที่ ให้บริการพื้นที่โดย Google นั่นเองนะคะ เราสามารถเอางานของเราเนี่ยไปฝากไว้ในระบบนั้นก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงอ่าแต่เราสามารถฝากงานได้ในคลาวด์นั่นเอง อ่าจดลงไปเลยนะคะ หน้าที่ สามสิบสาม ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ นักเรียนกำลังคิดท่าเต้นเพลง อ่าท่าเต้นประกอบเพลงเพื่อนำไปแสดงในวันงานโรงเรียน นักเรียนจะทำยังไงดี ข้อมูลที่ต้องสำรองก็คือท่าเต้นใช่ไหมคะอ่าท่าเต้นที่จะแสดงในงานโรงเรียน โจทย์บอกมาอย่างนี้อ่าข้อมูลก็ต้องเป็นท่าเต้นใช่ไหมคะ วิธีสำรองข้อมูลก็คือ บันทึกท่าเต้นด้วยอะไรบ้างคะอ่าอาจจะเป็นสมาร์ทโฟนนะคะ หรือว่ากล้องถ่ายรูปก็ได้ กล้องถ่ายรูปของนักเรียนอาจจะเป็นกล้องดิจิตอลหรือกล้องอื่นๆก็ได้นะคะ เราสามารถบันทึกได้ หรืออาจจะบันทึกด้วยวิธีอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดู นักเรียนอาจจะเขียนเพิ่มเติมลงมาไม่ผิดนะคะ ไม่ใช่บอกว่าต้องเขียนตามครูแค่สองอย่างนี้นะ แต่นักเรียนสามารถหามาเพิ่มเติมได้ว่าเราจะสำรองท่าเต้นได้ยังไงนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามหน้าที่สามสิบสี่นะคะ นักเรียนคิดค้นสูตรขนมสูตรใหม่ ถ้าเราจะต้องสำรองก็คือ สูตรขนมนั่นเองใช่ไหมคะ เราคิดค้นสูตรใหม่ได้ แต่เราอยากจะบันทึกของเราเก็บไว้ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราจะต้องสำรองก็คือสูตรขนม วิธีในการสำรองข้อมูลก็คือบันทึก สูตรขนมลงอุปกรณ์ดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งจดบันทึก อันที่สองพิมพ์ลงในคอมพิวเตอร์ หรืออันที่สามนะคะ ถ่ายวิธีการทำขนมลงในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็ได้ หรือจะถ่ายในกล้องดิจิตอลก็ได้นะคะ ได้อีกหลายๆวิธีเลยนะคะ บางคนบอกว่าหนูจะไลฟ์สดลง Facebook ก่อน เพื่อเก็บไว้ดูวันหลังก็ได้ TikTok ก็ได้นะคะ ลง YouTube ก็ได้นะคะ มีอีกหลายวิธีเลยอ่านะคะ ว่าเป็นการสำรองข้อมูลของเรา นักเรียนเขียนลงไปได้เลยนะคะ เขียนเพิ่มเติมต่อจากนี้ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะ ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ นักเรียนและคุณพ่อนำรถไปซ่อมที่อู่ซ่อมรถ และกำลังจะกลับบ้าน นักเรียนต้องการช่วยคุณพ่อจดจำสถานที่ตั้งของอู่ซ่อมรถ เพื่อมารับรถในวันนัดหมายได้ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ตัวเองต้องสำรองก็คืออะไรคะ ที่นักเรียนต้องสำรองก็คือ เส้นทางการมาอู่ซ่อมรถนะคะ วิธีสำรองครูจดมาให้แล้วนะ หนึ่ง อาจจะบันทึกลงกระดาษหรือว่า สอง อาจจะเปิด Google Map ก็ได้ หรือจะปักหมุดไว้ก็ได้ใช่ไหม นักเรียนน่าจะรู้จักเนาะ ปักหมุดไว้จะได้รู้ว่า เอ๊ะ อู่ซ่อมรถอยู่ไหนค่ะ มารับรถเขาถัดไปเราจะได้รู้ หรือถ่ายวิดีโอเส้นทางก็ได้ใช่ไหมคะ ถ่ายเป็นรูปภาพนิ่งก็ได้ จำจุดสำคัญสำคัญก็ได้นะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาแค่สองอย่าง นักเรียนเขียนเพิ่มเติมลงไปได้มากกว่าครูนะคะ จริงๆวิธีการจดจำเส้นทางมีเยอะแยะมากมายเลย ไม่ได้จำเป็นว่าต้องจดหรือว่าเปิด Google Map นะ ทำได้หลายวิธี อ่า นะคะ อ่า บันทึกเส้นทาง อ่ะ ส่งงานนะคะ ได้ที่ ไลน์ Official เดิมเลย อ่า แล้วก็นักเรียนคนไหนนะคะ ที่บอกว่าเรียนไม่ทันนะคะ ตามงานไม่ทันเลย นักเรียนสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ที่ช่องของครูแอมสุขใจวิทยา นักเรียน search เข้าไป แล้วก็จะมี playlist ให้นะคะ ในแต่ละ playlist เนี่ย ครูก็จะแยกเป็นสัปดาห์ให้ สัปดาห์ที่หนึ่ง จนถึงสัปดาห์ที่สิบ ตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่สิบแล้วนะ ครูก็จะอัปโหลดคลิปวิดีโอลงไปให้ นักเรียนก็เข้าไปดูในแต่ละรายสัปดาห์ที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ หรือถ้านักเรียน ไม่แน่ใจว่าตัวเองทำแล้วหรือยังนะคะ นักเรียนก็ไลน์สอบถามใน ไลน์ Official ได้เลย ครูก็จะตอบให้ว่านักเรียนขาดอะไรบ้าง ตามงานไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะสอบกลางภาคกันแล้ว เดี๋ยวหมดกลางภาคเราก็จะมีงานอื่นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รีบเก็บงานตั้งแต่ตอนนี้งานมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ บางทีนักเรียนมาถามครูว่าคุณครูคะงานสัปดาห์นี้คืออะไร ครูก็จำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าครูสอนเยอะมากนะคะ ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือนักเรียนกลับไปดูคลิปย้อนหลัง นักเรียนก็จะทำงานได้ครบถ้วนสมบูรณ์ อ่า ด้วยความเป็นห่วงนะคะ อยากให้นักเรียนทยอยทำงานกันให้เสร็จ จะได้ไม่ต้องมีงานค้างให้เหนื่อยกัน แล้วก็ทุกชิ้นงานนะคะ คุณครูเช็ค แล้วก็จะไปปรับเป็นคะแนนแต่ละตัวชี้วัดให้กับนักเรียน เพื่อที่จะเป็นคะแนนเก็บต่อไปค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนในสัปดาห์ที่สิบนะคะ ในสัปดาห์ต่อๆไปเราอาจจะเจอไลฟ์สดกันบ้างนะคะ อ่า สำหรับสัปดาห์นี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ